ห้า ฟิลเตอร์หน้าสดก็รอด สวัสดีค่ะ พี่ปุ้มค่ะ ปุ้มสร้างภาพสอนแต่งรูปคุมโทนรีวิวแอป อันนี้พี่ปุ้มมี ห้า ไอ จี Filter นะคะ มาแนะนำสำหรับน้องๆที่ไม่ชอบการแต่งหน้า แต่อยากได้ภาพที่ออกมาดูสวยดูธรรมชาติ ลองใช้ ห้า ฟิลเตอร์นี้ดูนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูว่ามีฟิลเตอร์อะไรนั้น วันนี้พี่ปุ้มจะมาสอนก่อนว่าวิธีใช้ฟิลเตอร์หรือหาฟิลเตอร์นั้นทำยังไงสำหรับน้องๆมือใหม่ อันดับแรกเลยให้น้องๆเข้ามาหน้าฟีด Instagram นะคะ กดไปที่สัญลักษณ์บวกค่ะ เลือก Story หลังจากนั้นปัดมาขวาสุดนะคะ จะมีสัญลักษณ์แว่นขยายกดเข้าไปได้เลยค่ะ แล้ว search ชื่อ ถ้าสมมุติว่าพี่ปุ้มให้ชื่อฟิลเตอร์นี้มาน้องๆก็สามารถ search ได้เลยว่า Soft Pastel นะคะ หลังจากนั้นก็จะมีชื่อฟิลเตอร์แนวนี้ขึ้นมา ชอบแบบไหนก็กดเลือกได้เลย แล้วกดบันทึกด้านล่าง หลังจากนั้นฟิลเตอร์ที่เราบันทึกก็จะเข้าไปอยู่ในหน้า ไอ จี Story ของเรา
Oh, light me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, I see you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, be more closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moonlight surrounds us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fell into my love. Let me if you want tonight. Little more shining star to the sky, looking high. All the people, you're the one and only you know. One, two,
เป็นยังไงกันบ้างคะทั้ง ห้า ฟิลเตอร์ ใช้ดีไม่ดียังไง คอมเมนต์มาบอกพี่ได้นะคะ หรือน้องๆที่มีฟิลเตอร์อื่นๆที่น่าสนใจก็คอมเมนต์ inbox มาได้เช่นกันค่ะ ขอบคุณสำหรับกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องปุ้มสร้างภาพนะคะ Have a nice day ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
Drink to get the vibe right. Don't feel like having a Bud Light.